สวัสดีครับ ผมช่างเริง โมดิฟายซาวด์ นะครับ จากร้าน R2K Modify Sound นะครับ คลิปนี้นะครับขึ้นงาน ซาวด์ วีออส นะครับเนี่ย EP 3 นะครับ นี่เราก็ขึ้นซาวฝาท้ายนะฮะ ซาวท้ายนะครับผม นี่เป็น 12 นิ้วนะครับ 223 ก้อนนะครับ ยิงลงพื้นนะครับ นี่ก็ขึ้นงานซาว power amp นะครับ จะอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีปีคาราโอเกะด้านหลัง1ตัวนะครับ งานก็ประมาณนี้นะฮะนี่ก็เพิ่งขึ้นเสร็จสดๆร้อนนะครับโป๊เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ขัดเลยนะฮะเดี๋ยวขัดเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับผมนะเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะขึ้น ฝาท้ายตรงนี้นะครับ ก็เป็น 8 นิ้ว R2K 1 คู่นะครับ 6 นิ้ว R2K 1 คู่นะครับรุ่นท็อปทั้งสองรุ่นเลยนะฮะ แล้วก็แหลมมัจจุราช 1 คู่นะครับ อยู่บนนี้นะฮะ โอเค เราดูซาวรายละเอียดของซาวนะครับผมนะ ที่เห็นเป็นช่องๆตัวนี้ก็เป็นอะคริลิกนะครับ แล้วก็ใส่ไฟนะครับ ตู้ก็เป็นตู้อะคริลิกนะครับ นี่ก็เป็นอะคริลิกใส่ไฟนะครับนี่ฮะ เห็นเป็นช่องๆที่ผมเว้นไว้ตรงนี้ก็คือเป็นช่องอะคริลิกนะครับผม power นะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเปิดช่องนะครับ เป็น power ขา sub อยู่ตรงกลางนี่ฮะนี่ยังไม่ได้เปิดช่องเลยนะครับ นี่สดๆเลยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ขัดเลยนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็น power เสียงกลางอีกหนึ่งตัวนะครับ ทั้งหมด power 3 ตัวนะครับคันนี้นะจะเห็นว่ามีช่องอะคริลิกนะฮะเนี่ย ผมเว้นไว้สำหรับใส่อะคริลิกใส่ไฟนะครับ นี่ก็จะเป็นแนวกึ่งแนว VIP นะครับผมแนวโหดๆนะ12 เจาะลงพื้นเลยนะครับ นี่ครับ เบื้องหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ชัดเจนนะครับผมนะงานร้านผมตรวจสอบได้นะครับ ความคืบหน้าถึงไหนนะครับ ลูกค้าสามารถตรวจสอบหน้าเพจได้เลยนะครับ เนี่ยฮะชัดเจนนะครับผมไม่มีหมกเม็ดนะฮะ นี่ power ก็สามารถถอดฝาได้นะฮะ แล้วก็ใส่ฝาเข้าไปนะฮะนี่ก็เป็นฝาครอบนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่อะคริลิก นะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ขึ้นงานซาวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะขัดนะครับ แล้วก็โป๊เก็บงานด้านข้างอีกนิดหน่อยนะครับ ที่เราเห็นยังมีรูๆอยู่นะฮะ นี่ก็ ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ลูกค้าอยากได้แนว VIP นะครับผมนะเดี๋ยวหุ้มหนังประมาณสีน้ำตาลนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่ไฟสี warm นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะคริลิกนะฮะโชว์ดอกลำโพงนะฮะ โชว์ดอก sub นะครับ ตัวนี้ รับประกันความสวยงามนะครับ รอติดตามได้เลยนะครับคันนี้นะ นี่ครับนี่ก็เป็นไฟอะคริลิกนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ลูกค้าก็ อันนี้ผมลองเอาปีธรรมดามาใส่ดูครับตรงนี้จะเป็นปีคาราโอเกะนะครับ ลูกค้าบอกอยากไปร้องคาราโอเกะด้วยนะครับ แล้วก็เสียบแล้วก็ร้องด้านหลังได้เลยนะ control ด้านหลังได้เลยมันก็สะดวกนะครับผมนะ งานก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดูขึ้นงานซาวฝาท้ายนะครับนะ EP 4 นะครับ ยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ